สบายดีบรรยากาศยามค่ายแลงทุกคน ตอนนี้ข้าพเจ้ายืนอยู่อีกจุดหนึ่งของตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือในส่วนบริเวณสวนสาธารณะศรีเมืองนั่นเองเนาะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราอ่าสามารถมาย่างลิ้นและมาพักผ่อนหย่อนใจได้ และก็เป็นจุดศูนย์รวมของหลายๆคนที่อ่าเดินทางมาท่องเที่ยวในนครหลวงเวียงจันทน์แล้วต้องมาก็คือวัดศรีเมืองนั่นเองเนาะคือคือส่วนทางด้านหน้าพุ่น และวิดีโอนี้ข้าพเจ้าจะพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศในขอบเขตบริเวณดังกล่าวนี้และจะพาทุกคนเข้าไปกราบไหว้สักการะบูชาอ่าอยู่ในวัดศรีเมืองเนาะนี่ก็คือขอบเขตบริเวณอ่าบ้านผาโพเนาะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วข้าพเจ้าก็เออนึกเห็นหลายๆอย่างเนาะที่ผ่านมาในระยะหนึ่งก็ถือว่าปีหนึ่งแล้วล่ะทุกคนนับตั้งแต่ที่มีการอ่าเปิดประเทศเนาะตอนนั้นก็แม่นเงียบเหงาหลายเนาะแถวนี้การค้าขายก็เงียบเหงาเนาะหลังจากหลายๆอย่างมันดีขึ้นและทุกอย่างก็โอเคแล้วนะในปัจจุบันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนเนาะย่างชมภาพบรรยากาศในสวนสาธารณะนี่ไปเนาะเราก็จึงย่างเข้าไปทางด้านในเพราะว่าข้าพเจ้าก็ได้เตรียมนี่ดอกไม้บูชาธูปเทียนเพื่อจะมากราบไหว้ขอพรเนาะให้อยู่ดีมีแฮงกันทุกๆคนเนาะทั้งท่านผู้ชมและอ่าหลายๆท่านที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ภายในอาจจะบ่มีโอกาสหรือว่าบ่ค่อยได้มาเดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาทุกคนไปกราบไหว้สักการะขอพรนำกันเนาะอยู่ที่วัดศรีเมืองเป็นวัดดังเลยทุกคนอ่านักท่องเที่ยวหลายๆท่านเนาะพี่เพิ่นทางมาเที่ยวบ่ว่าจะโดยเฉพาะกับแม่นักท่องเที่ยวทางภายในเฮาแล้วก็นักท่องเที่ยวอยู่ทางประเทศไทยเนาะที่เพิ่นมาเพิ่นก็จะมากราบไหว้สักการะบูชานั่นเองเนาะอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งสวนสาธารณะเด้อทุกคนที่นอนอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะหลายท่านหลายๆท่านอาจจะเคยกายมาเส้นทางดังกล่าวนี่เคยอ่ามาจุดนี้อาจจะบ่ฮู้หรืออาจจะบ่ได้มาแวะเนาะนี่ก็คือบรรยากาศในสวนนี้จะเป็นสวนสาธารณะบ่ค่อยจะใหญ่ดอกทุกคนแต่ว่าก็จะมีเนื้อที่ที่สวยงามนะเป็นบ่อนพักผ่อนหย่อนใจอ่าในบริเวณนี้เนาะเราก็สามารถมานั่งลิ้นมาอันนั้นผ่อนคลายได้ทางด้านหน้านี่ก็จะเป็นรูปปั้นของเจ้าชีวิตสีสว่างสีสว่างวงข้าพเจ้าว่าถูกบ่ทุกคนเพราะว่ารูปปั้นนี่ก็จะคล้ายคือกันกับอยู่ที่พระราชวังเก่าหลวงพระบางเนาะมาตั้งอยู่นี่อยู่ในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ของเรารูปปั้นของเจ้าชีวิตรูปปั้นอ่าของผู้นำเนาะก็จะมีอยู่หลายบ่อนเนาะก็คือจะมีของเจ้าฟ้างุ่มอ่าของเจ้าอนุวงศ์ก็คือแล้วก็จะมีนี่ในส่วนของเจ้าศรีสว่างวงศ์นั่นเองเนาะอยู่ในส่วนทางด้านข้างของวัดศรีเมืองนั่นเองเนาะทุกคนบรรยากาศยามค่ายแลงจะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะทุกคนอากาศก็ค่อนข้างว่าจะมืดครึ้มมาเนาะในระยะนี้ ทุกคนย่างเข้าไปภายด้านในของวัดศรีเมืองนำกัน แล้วก็ไปเบิ่งภาพบรรยากาศ มีการเปลี่ยนแปลงไปแนวใดเนาะในปัจจุบันนี้ อ่า มีความสวยงามปรับปรุงไปแนวใด หลังจากนั้นก็จึงออกมา อ่า ภายด้านนอกเนาะ อ่า สามารถเข้าได้หลาย อ่า ทางนะทุกคน เข้าทางด้านข้างนี่ก็ได้ หรือว่าจะเข้าทางด้านหน้าก็ได้ อ่า สามารถเข้าจุดนี้จะมีประตูโขงเข้าทางด้านหน้า แล้วก็ทางด้านข้างเนาะ โดยเฉพาะแล้วจะเป็นมื้อวันอังคาร วันเสาร์ วันอาทิตย์เนาะ ค่อยจะเห็นว่าผู้คนมากันค่อนข้างว่าจะหลาย แต่ว่ามื้อปกติก็จะหลายอยู่แล้วก็บ่ขาดสาย เข้ามาภายด้านในแล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นอาราม เวลาที่ครูบาอาจารย์เพิ่นอาจจะมาฉันเพลอะไรต่างๆเนาะ อยู่ในจุดด้านนี้ นี่คือบรรยากาศในส่วนทางด้านในของวัดศรีเมืองครับ ยามมื้อแลงก็มีผู้คนมายังบ่ขาดสายเนาะ เข้ามาขอพร เข้ามากราบไหว้ต่างๆอยู่ในนี่แหละ ก็รู้สึกว่าบรรยากาศมีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ได้เนาะ สำหรับวัดศรีเมืองนี่เป็นวัดดังวัดใจกลางเมือง ถ้าว่าท่านใด อ่า ได้มาแล้วเนาะ ก็จะมาเที่ยววัดศรีเมือง หรือว่าไปเที่ยวอีกหลายๆวัดอยู่ในตัวเมืองก็ได้คือกัน วัดมีไซ วัดศรี อ่า วัดองค์ตื้อเนาะ วัดอินแปงจั่งซี้ แต่ว่าวัดศรีเมืองนี่จะมีผู้คนค่อนข้างว่าจะมากันหลวงหลายกันกว่าเนาะ ประวัติของวัดศรีเมืองก็นครหลวงเวียงจันทน์นี้เนาะ ในประวัติก็แม่นเป็นบ่อนตั้งเนาะของเสาหลักเมืองอยู่เขตใจกลางของเมืองจันทบุรีเนาะ ซึ่งมีประวัติอันเก่าแก่เล่าขานเนาะ สืบทอดกันมาว่าสมัยก่อน อ่า ชาวเมืองกำลังจะเฮ็ดพิธีเสาหลักเมืองอยู่นั่น ตามความเชื่อนั่นก็จะตั้งหลักเมือง แล้วก็จะมีผู้ใดผู้หนึ่งเนาะเป็นเจ้าเมือง เป็นผู้เฝ้าเสาหลักเมือง แต่ก็จึงมีแม่ อ่า คนหนึ่งเนาะชื่อว่านางสี จึงกำลังถือพา นางก็ได้อาสาชีพตนเนาะลงโดดใส่ขุมเนาะเป็นผู้เฝ้าหลักเมืองเนาะ ก็จึงกลายมีชื่อว่ามาเป็นวัดศรีเมืองเนาะในปัจจุบันนี้ อันนี้ก็จะเป็นคำเล่าขานเนาะที่ข้าพเจ้า อ่า ได้ยินเพิ่นเล่าขานกันมาแหละเนาะ แต่ว่าเราก็คือจะได้ยินกันในเรื่องราวต่างๆเนาะ เพิ่นว่าคันสิเฮ็ด อ่า เสาหลักเมือง หรือว่าเป็นเสาอิหยังเนาะ คนแต่กี้เนาะเพิ่นก็จะเอาตัวหนึ่งเนาะเป็นตัวค้ำเนาะ ไปทุกคน นี่บรรยากาศอ้อมรอบภายนอกเนาะ นี่ อันนั้นก็จะแม่นกุฏิครูบาอาจารย์เพิ่นในส่วนด้านนี้ เราก็จะเข้าไปทางด้านในกันนะก่อน เออทุกคน นี่ สีเพิ่นก็ทาใหม่เนาะ ทาสร้างบูรณะอิหยังก็ใหม่ สร้างความสวยงาม ไปทางด้านในนำกัน แต่ว่าเราเข้ามาแล้วเนาะจะมีข้อห้ามก็คือ อาจจะบ่ให้เราอ่าไต้ธูปเนาะ มีแต่เราสามารถไต้เทียนได้ เดี๋ยวแต่งขันก่อนทุกคน เราก็จะมาเอาขันอยู่นี่เนาะมาแต่งขัน เดี๋ยวจะนำพาทุกคนเนาะมาย่างชมอ่าความสวยงามภายด้านในของสถานที่ดังกล่าวนี้ ก็จะมีพระพุทธรูปหลายองค์ แล้วที่ทุกคนก็จะเห็นเป็นเสาเนาะเป็นหินอ่าเป็นหินเนาะทุกคน อยู่ข้างในกลางนี้อ่าเพิ่นบอกว่าจะเป็นเสาเก่าเสาแก่เนาะอยู่จุดนี้เองทางด้านเทิงเนาะที่ทุกคนจะเห็นบ่อ่าเป็นสี่เหลี่ยมทางด้านเทิงพุ่นถัดก็จะมาจะเป็นรูปปั้นของอ่าแม่ศรีเมือง ในส่วนนี้ ทางด้านข้างอ่าเพิ่นเคยบอกไว้ว่าถ้าว่าเรามาวัดศรีเมืองมาหาแม่ศรีเมืองนี่เนาะ ห้ามเนาะเพิ่นมีข้อห้ามก็คือห้ามขอในเรื่องความรัก เพราะว่า ເປັນສິ່ງໜຶ່ງເນາະທີ່ແບບວ່າມັນບໍ່ສົມຫວັງນະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າເຮົາຂໍໃນເລື່ອງໜ້າທີ່ການງານ ອ່າ ຂໍໃນໃຫ້ມີໂຊກມີໄຊນີ້ແມ່ນໄດ້ເນາະ ອັນນີ້ກໍແລ້ວແຕ່ຄວາມເຊື່ອເນາະ ແຕ່ວ່າຫຼາຍໆຄົນເພິ່ນກໍເວົ້າມາແບບນັ້ນເນາະວ່າ ມາວັດສີເມືອງ ບໍ່ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ ບໍ່ ບໍ່ແນະນຳໃຫ້ຂໍໃນເລື່ອງຂອງຄວາມຮັກ ອັນນີ້ອາດຈະໄດ້ຍິນຄ່ອຍໆໄດ້ໜ້ອຍເນາະ ເຂົາວ່າຂ້າພະເຈົ້າຈະບໍ່ໄດ້ໃຊ້ສຽງດັງເນາະ ຈະເປັນການລົບກວນທຸກຄົນ ອັນນີ້ກໍຄືພາຍດ້ານໃນເນາະຂອງວັດ ພາຍດ້ານໃນຂອງວັດເນາະ ກໍຈະເຫັນປະມານນີ້ ທາງດ້ານເທິງເຮົາກໍຈະເຫັນເປັນຝາເພດານເນາະ ທີ່ເປັນແບບເກົ່າເລີຍ ກໍຄືຈະເປັນໄມ້ ແລ້ວກໍຈະມີການແກະລວດລາຍຕ່າງໆ ที่เป็นคำเนาะ ลายมีเสาหลายต้น เสาแปดต้นขนาดใหญ่เนาะ อยู่ภายด้านในเป็นเสาแปดเหลี่ยม อ่า แล้วมันก็ผ่านกาลเวลาเนาะมาหลายแล้ว ก็จะมีการบูรณะทาสีขึ้นมาใหม่เนาะ นี่โดยเฉพาะแม่นลวดลายในฝาประตูนี่ก็จะเป็นลวดลายที่มีการแกะสลักที่มีความสวยงามและก็โดดเด่น สามารถเห็นเฉพาะเนาะได้แต่อยู่ในวัดเก่าเนาะที่สร้างขึ้นในสมัยแต่ก่อน ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ฝั่งด้านข้าง แต่ว่ามีข้อห้ามเนาะ เพิ่นจะบ่ให้จุดธูปเนาะอยู่ภายด้านในนี่ เราสามารถไต้เทียนได้เนาะ แต่ว่าจะบ่ให้จุดธูปเนาะ อันนี้นี่ก็คือในส่วนบรรยากาศในทางด้านนี้ในลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปตื่มเนาะภายด้านนอก ให้ย่างมามันจะเข้าไปในส่วนนี่เนาะ มาฮอดจุดนอกนี่เราสามารถอ่ามาบูชาฝ้ายมัดแขนเนาะ อ่า มาเฮ็ดบุญมาถวายเป็นสังฆทาน แล้วก็มาเสี่ยงซีหรือว่ามายกหีบ อ่า ยกพระเนาะ อ่า ขอโทษหลายๆเนาะ ข้าพเจ้าว่าผิด อ่า ยกพระเนาะ เพื่อจะมาเสี่ยงดวงเนาะว่าสิ่งที่เราขอไปนั้นจะประสบผลสำเร็จหรือบ่ หรือว่าบ่ประสบผลสำเร็จเนาะ เป็นแนวใดเดี๋ยวข้าพเจ้าจะลองไปยกเบิ่งเนาะว่าจะขึ้นบ่ แต่ว่ามีหลายท่านก็ยกขึ้น และหลายท่านก็ยกบ่ขึ้นคือกันเดะ ตอนนี้เนาะข้าพเจ้าก็ได้ออกมาตั้งแต่ทางด้านในแล้วหลังจากที่ไปกราบไหว้สักการะบูชาแล้วก็ขอพรให้เฮาอยู่ดีมีแฮงให้เฮาอ่าบ่เจ็บบ่ไข้เนาะเดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัยก็บ่ได้ขอหยังหลายนะทุกคนก็ขอเพียงเท่านี้เฮาก็ดีแล้วไปไสมาไสได้เนาะอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งแล้วเฮาก็สามารถหาเงินหาคำได้เนาะสิ่งสำคัญก็คือสุขภาพนี่แหละทุกคนอ่าถ้าสุขภาพเฮาบ่อำนวยบ่อันนั้นก็บ่สามารถที่จะหยังได้เนาะอันนี้ก็คือในส่วนอีกทางด้านหนึ่งโอ้ยฟ้าลมฝนสิตกมาแล้วทุกคนฝนสิตกเอาค่าแรงนี่สวยงามเด้ทุกคนในปัจจุบันนี้เนาะเพิ่นก็มีการปรับปรุงบูรณะแต่งเติมไปเรื่อยๆเนาะสิ่งใดสวยงามเพิ่นก็เฮ็ดปรับปรุงไปแต่ว่าข้าพเจ้าว่าสวยงามหลายเป็นอีกวัดหนึ่งเลยแหละเนาะที่มีความสวยงามในบ้านเฮาบ่ว่าเฉพาะแต่อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ในสปปลาวเฮาเลยก็ว่าได้เนาะเป็นวัดเก่าวัดแก่ที่เพิ่นถูกสร้างมาแต่โดนแต่นานและในในส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นธาตุเก่าและในจุดนี้ก็จะมีเป็นรูปปั้นอีกหนึ่งจุดเนาะทุกคนของพระแม่ศรีเมืองเดี๋ยวจะพาทุกคนอ่าย่างเข้าไปเบิ่งเฮาภายภายด้านในเนาะว่าจะเป็นแนวใดแต่บ่รู้ว่าสิได้ส่ำใดเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าฝนฟ้าครึ้มฝนตกมาแล้วอ่าท่านที่มาวัดศรีเมืองเนาะท่านได้อ่ามาฮอดจุดนี้หรือบ่อันนี้ก็จะเป็นหินเป็นหินที่เพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นธาตุเก่าจุดนี้จะเป็นแต่ว่าทั้งจอมธาตุนั้นบ่มีแล้วล่ะเหลือแต่ครึ่งหนึ่งของของฐานประมาณประมาณนี้เนาะทุกคนนี่เข้ามาจุดนี้จุดนี้ก็จะจุดนี้ก็คือจะเป็นจุดมากราบไหว้อันแม่ศรีเมืองเนาะก็คือที่บริเวณนี้คือส่วนทางด้านในของเมื่อกี้นี่ก็คือเราจะไปอ่ากราบไหว้อ่าพระอ่าพระพุทธรูปอย่างในทางพุ้นแต่ว่าในส่วนด้านนอกนี่ก็คือจะมากราบไหว้แม่แม่กายนะสุวรรณพันลีก็เป็นรูปอันนั้นเนาะทุกคนรูปปั้นของเพิ่นอยู่นี่ฟ้ามืดครึ้มมาแล้วก็จะย่างไปเบิ่งสวนทางด้านข้างเพิ่นเนาะว่าจะเป็นแนวใดจะย่างออกไปทางด้านนอกเนาะก็จะเห็นอีกทางด้านหนึ่งแต่ทางด้านนั้นเพิ่นจะคั่นเอาไว้ โอ้ยอย่าฟ้าวตกเด้อ ฝนสิตกมาแล้ว แล้วอยู่บ่อนท่านอยู่แน่เนาะเป็นแนวใดทางภาคเหนือภาคใต้ของลาวเรา หรือว่าอยู่เขตของท่านอยู่ฝนตกแล้วหรือยัง อันนี้ก็ท้องฟ้ามืดครึ้มมาในระดับหนึ่งแล้ว ของตอนสวยตอนเข้ามาก็ยังแจ้งอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้มืดแล้ว ทางด้านข้างนี่ก็คือจะเป็นกุฏิจุดของครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่ ย่างออกมาภายด้านนอกเป็นประมาณนี้ บรรยากาศข้าพเจ้าก็มาตั้งแต่ตอนเพิ่นเริ่มสร้างจุดนี้ โดนแล้วเด้ บ่ได้เอามาวัดศรีเมือง บ่ได้เข้ามากราบไหว้บูชา อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของหินเก่าแต่ละสถานที่แต่ละวัดเนาะก็จะมีเรื่องราว ก็มีประวัติที่แตกต่างอ่าที่มีมาเนาะทุกคนก็จะมีทุกบ่อนนะทุกคนวัดวาอารามเนาะอยู่ในอ่าบ้านเราแล้วก็อยู่ในหลายๆพื้นที่โอเคนี่ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศแล้วก็ในส่วนต่างๆของอยู่วัดศรีเมือง หากว่าท่านใดเนาะได้มาเที่ยวบ้านเราอ่ามาเที่ยวเวียงจันทน์มีโอกาสก็มากราบไหว้ขอพรเนาะให้ดีมีแฮงนั่นแหละก็คือเราเชื่อเราว่ากันไปตามความเหมาะสม สามารถเที่ยวชมมาถ่ายรูปอิหยังได้เนาะในบ้านเราฝนสิตกมาแล้วมืดครึ้มโดย
เรื่องว่างจะทำว่าใครเดินไป
อยู่ไสล่ะบัดนี้แม่
อ่ะนั่นเองเออใจลูกเด้อ
เออ ขอบใจโดยฝนสิตก <laughs> เก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้รับชมนำกัน อาจจะมีข้อมูลในจุดเรื่องใดเนาะผิดพลาดประการใดหรือว่าอ่าภาพอาจจะกระตุกกระตักจั่งใดก็ขอโทษขออภัยทุกคนเนาะบรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้เอาอ่าจุดนั้นมันก็จะขายดอกผึ้งอ่าขายต้นผึ้งเนี่ยต่างๆเนาะธูปเทียนดอกไม้บูชาอ่าในส่วนทางด้านหน้าพู้นก็สามารถมาซื้อแล้วก็เข้ามาได้เนาะหรือว่าจะมาบูชาเอาอยู่ทางด้านหน้าของประตูหรือทางหน้าวัดนี่ก็ได้เช่นกันเนาะอ่าแนมไปพู้นทุกคนเห็นนะนั่นก็จะแม่นเป็นหอหลักเมืองเด้อหางฝากกับนั้นเนาะก็อยู่ไสสวยกันกับวัดศรีเมืองนี่แหละเนาะย่างไปก็แป๊บเดียวก็ฮอดแล้ว เส้นทางเส้นนี้ก็เป็นเส้นทางลงเนาะ เส้นทางขาลง อ่าวิดีโอนี้ก็จะมีภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะที่เก็บมาฝากต้อนให้ทุกท่านได้รับชมนำกับมาอัปเดตเบิ่งอ่าความสวยงามของวัดวาอารามของบ้านเฮา อ่าก็คือจะแม่นเป็นวัดศรีเมืองนี่แหละเนาะในปัจจุบันนี้ จะสามารถมาเที่ยวมากราบไหว้ขอพร ต่างได้เนาะทุกคนในส่วนนี้ แล้ววิดีโอหน้าจะพาทุกคนเนาะไปเบิ่งในจุดใดเติมเบิ่งบรรยากาศในส่วนใดฝากทุกคนติดตามต่อเนาะสำหรับในวิดีโอนี้ฝนก็ตกมาแล้วเดี๋ยวข้าพเจ้าขออนุญาตจบไปก่อนเนาะเอาไว้พ้อกันในวิดีโอถัดไป